สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Fulck เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น สล็อตในค่ายของ SA Gaming ครับ เราอยู่กันในเกม CAI SHEN DAO อะไรนี่แหละครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดก็ต้องขอประทานอภัยด้วย แต่ส่วนมากโดยส่วนตัวแล้วผมจะเรียกเรียกเกมมาแปะนะครับ เป็นเกมยอดนิยมของค่าย SA Gaming ครับ และหลายท่านก็คงจะชื่นชอบเกมนี้อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมมีงบมาที่ ห้าพัน บาทครับ เราจะมาลองดูกันสิว่าอาแปะวันนี้จะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่าครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องเข้าไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยครับ รายการจ่ายมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม ทางนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวาครับ สัญลักษณ์ซ้ำกันสามตัวขึ้นไปเราก็จะชนะรางวัลนะครับ ตามนี้เลยครับ อยู่ที่ใดก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นรูปหยกกลมๆเนี่ยครับ มาสามตัว ยี่สิบห้า บาทครับ มาสี่ตัวได้สองร้อยบาท มาห้าตัวได้ถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับ เกมนี้ความพิเศษของเกมนี้ก็คือได้ไฟออฟคายนี่นะครับ ไม่ว่าสัญลักษณ์ใดเรียงซ้ำกันห้าตัวนะครับ เราก็จะได้รางวัลเยอะนะครับ รองลงมาก็จะเป็นรูปหยกนะครับ ที่เป็นภาษาจีนเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นรูปแจกันครับ แล้วก็เหรียญ แล้วก็จะเป็นโถ รองลงมาก็จะเป็นตัวอักษรครับ เจ เค คิว เจ นะครับ แล้วก็สิบ ส่วนสัญลักษณ์ Y นะครับ ก็จะเป็นรูปอาแปะยิ้มเนี่ยครับ จะปรากฏในช่อง สอง สาม และ สี่ เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Y นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปใน free spin แล้วเนี่ย สัญลักษณ์ Y จะออกทุกช่องนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือว่าในสัญลักษณ์ Y ใน free game นะครับ มันจะออกมาเป็นเงินให้เราเลยครับ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเท่าของเงินเดิมพันนะครับ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เท่าของเงินเดิมพันครับ ส่วนรูปธรรมชาตินี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ scatter นะครับ มาสามตัวนะครับ ปรากฏที่ใดก็ได้นะครับ จะคูณสองของเงินเดิมพันนะครับ มาสี่ตัวนะครับ คูณห้าของเงินเดิมพันทั้งหมด มาห้าตัวคูณยี่สิบห้าของเงินเดิมพันนะครับ มาสามตัวขึ้นไปครับ เรามีสิทธิ์ได้ลุ้น free game นะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ เราจะเข้าไปทำการเลือกหินนะครับ ตามสุด สิบ ครั้งครับผม คร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนมากหลายๆท่านก็คงจะเข้าใจกติกากันดีอยู่แล้ว แต่เพื่อ ความไม่ประมาทนะครับ เราควรเข้ามาดู อัตราการจ่ายทุกๆครั้งนะครับ เพื่อที่เกิดอะไรผิดพลาดเราจะได้ไม่ข้องใจครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เช่นเดิมขอย้ำเตือนครับหนูๆน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ส่วนท่านที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ แต่ในเมื่อท่านเลือกที่จะเสี่ยงแล้ว ผมก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทุกท่านครับ เอาละครับ เราเริ่มเบ็ดที่ สามสิบ บาท ออโต้ ห้าสิบครั้งครับ ลุยครับผม เอาละครับท่านผู้ชมเราได้เข้าไปในส่วนของฟรีเกมแล้วนะครับ เอาละครับเราก็จะทำการเลือกหินห้าก้อนครับทั้งหมด ได้ทั้งหมดสิบสาม free spin นะครับเรามาดูกันครับว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ ตอนนี้ค่า free game ครับเราก็มีกำไรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมคงต้องไปต่อครับผมเพราะว่ารอบนี้ค่อนข้างที่จะเกลือครับแล้วก็เรายังเพิ่ม bet ไม่ทันด้วยขออนุญาตท่านผู้ชมไปต่อครับ เราเพิ่ม bet ไป ที่สี่สิบห้าบาทก่อนครับ Mega Big Win ครับผมได้สัญลักษณ์แพงที่สุดรองมาเป็นอันดับสองครับ โชคดีจริงๆเพิ่มเด็กพอดีเลยครับผมเมื่อกี้ ได้ไปทั้งหมด สี่พันแปดสิบ บาทนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมเข้าฟรีเกมอีกรอบนึงนะครับ ในเบ็ดที่หกสิบบาทนะครับโชคดีมีชัยครับวันนี้ ได้สิบห้าฟรีเกมครับผม เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ คงจะพอที่แค่นี้นะครับ เรามีทุนเข้ามาทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เรา มียอด ทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนั่นคือกำไรของเรา สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าฟรีเกมทั้งสองรอบค่อนข้างจะเกลือนะครับ แต่โชคดีที่ว่า เราได้ mega big win ในส่วนของเกมปกติไปนะครับ ได้สัญลักษณ์ ที่แพงลงมาลองเป็นระดับสองครับ ได้หยกสีทองห้าตัวนะครับ ถ้าเกิด bet สามสิบบาทเนี่ย มันจะได้ห้าตัวเนี่ยจะได้ สองพัน แต่ตอนนั้นผมก็อยาก bet ขึ้นเป็นที่หกสิบพอดีครับ โชคดีมีชัยก็เลยได้ สี่พัน บาท สำหรับไม้นั้นนะครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชมดูและชอบนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ช่อง Fulck เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางให้ท่าน ได้ตัดสินใจใน ครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ